สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะแม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ กับวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด ตรงกับวันเสาร์วันนี้วันเสาร์แล้วเนาะ มื้ออื่นก็เป็นวันที่ สิบหก แล้วนะคะ ผู้ใดที่มีตัวเลขดีๆเด็ดๆก็ส่งมาบอกแม่เพ็ญได้เด้อกระซิบมาทางไลน์ก็ได้กระซิบมาทางใต้คอมเมนต์ก็ได้เด้อค่ะเนาะ อ่า จั่งใดจั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ในคลิปนี้แม่เพนจะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของ แปด สำนักด้วยกันนะคะ หมอดูเลขเด็ดนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีหมอดูเลขเด็ด เขาฝากมาตาปากน้ำโพ อาจารย์ไสวแม่ลิ้วพ่อเกลียง แอดอ้อยพารวย แล้วก็สุดใจพารวยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ วันนี้ก็จะพาจะนำรายชื่อ เอฟ ซี ทางช่องทีฝากมาเปิดดวงกับปูสี่ศูนย์นะคะแม่เพ็ญก็จะเอาไป อ่าให้ปูเปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภให้นะคะ ก่อนอื่นหมดนะคะแม่เพ็ญจะพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิงผลฮานอยเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ มาเบิงผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก สองหนึ่งแปด ล่างออก สองสาม ส่วนฮานอยปกติบนออก ศูนย์หกเก้า ล่างออก สองสอง ฮานอย วี ไอ พี บนออก ห้าสี่เก้า ล่างออก สองเก้า นะคะ เมื่อวานนี้สำหรับฮานอยแยกของเขาฝากมาวิ่งลูดมาสองฮานอยนะคะ ก็คือ มาฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะฮานอย วี ไอ พี เก้า มาบนมาล่าง แต่ว่ากระจับคู่บ่เข้านะคะ เอฟ ซี ส่วนของตาปากน้ำโพเนาะฮานอย แยกเออฮานอยแยกเมื่อวานนี้ วิ่งลูด มาหนึ่งฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษ จับคู่ก็เข้านะคะ ให้มาสามสองเลขออกสองสามล่างนั่นเองเนาะเข้าหนึ่งฮานอยนะคะ สุดใจพารวยวิ่งลูดฮานอยรวมให้มาแปดเม็ดเดียวแปดมาหนึ่งฮานอยเนาะแต่ว่าจับคู่เข้าให้หนึ่งฮานอยก็คือเก้าสองเลขออกสองเก้าล่างของนอย วี ไอ พี มาหนึ่งฮานอยเนาะ ตาปากน้ำโพวิ่งลูดเจ็ดกับศูนย์หลุดค่ะนะคะ เอฟ ซี ฮานอยรวมหลุดเนาะ อาจารย์สวัยเก้ากับหกมาทั้งสองตัว ส่วนตัวจับคู่เข้า อ่าสองฮานอยนะคะ ก็คือหกเก้าเข้าตรงๆบนของนอยปกติ แล้วก็เก้าสองและเก้าสี่เข้าฮานอย วี ไอ พี นะคะ คือเก้าสองเลขออกสองเก้าล่างของนอย วี ไอ พี แล้วก็เก้าสี่เลขออกสี่เก้าบนของนอย วี ไอ พี นั่นเองเนาะ เข้าสองฮานอยเด้งบนล่างหนึ่งฮานอยนะคะ แอดอ้อยวิ่งลูดเด่นสี่รองศูนย์ตัววิ่งตัวลูดสี่มาหนึ่งฮานอยมาฮานอย วี ไอ พี นั่นเอง ส่วนตัวจับคู่จับคู่บ่เข่านะคะ เลขชุดวินมามาด้วยกันสองอ่าหนึ่งฮานอยนะคะ ในชุดวินจะเด้งบนล่างน้อยพิเศษนะคะ พ่อเกลียงเจ็ดศูนย์หนึ่งมาที่หนึ่งนะคะ หลักหลักหน่วยมาที่แปดแต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้เนาะจับคู่บ่เข้า แม่ริ้วหกกับหนึ่งมาทั้งสองตัวก็จับคู่บ่เข้าคือกันนะคะ หมอดูเลขเด็ดสองกับสามมาด้วยกันเนาะเลขมาล่างของนอย วี ไอ พี สองสามค่ะ จับคู่ให้บ่เข้า ผู้ใดอยากจะโทรหาเพิ่นส่วนตัวปรึกษาเรื่องส่วนตัวก็โทรหาเพิ่นได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด หก ศูนย์ แปด แปด สี่ หนึ่ง นะคะ อ่ะเฮามาเอาตัวเลขแนวทางวันที่สิบห้าวันนี้กันเลยเนาะ มาเอาฮานอยรวมกันก่อนสำหรับฮานอยรวมวันนี้ก็คือของแม่ลิ้วพารวยนะคะ วันที่สิบห้ามีนาคมแม่ให้วิ่งลูดเก้ากับแปดบนล่าง จับคู่ชุดเน้นสี่หนึ่ง หนึ่งเก้า ห้าแปด เก้าแปด หนึ่งแปด ชุดรองสี่ห้า สี่หก ห้าหนึ่ง และก็เก้าหกนะคะสำหรับของแม่ลิ้ววันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะของแม่ก็วิ่งลูดมาทั้งสองตัวแต่ว่าจับคู่บ่เข้าวันนี้แม่ให้วิ่งลูดเก้ากับแปดชุดเน้นสองตัวสี่หนึ่ง หนึ่งเก้า ห้าแปด เก้าแปด หนึ่งแปดชุดรองสี่ห้า สี่หก ห้าหนึ่ง และเก้าหกนะคะอ่ะมาต่อที่ของหมอดูเลขเด็ดสำหรับแนวทางฮานอยรวมของหมอดูเลขเด็ดวันนี้เด่นที่สี่กับห้าเนาะบนล่างนะคะจับคู่สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าสามนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของหมอดูเลขเด็ดจับคู่ให้บอกเข่าเด้อจ้ะแต่ว่าอ่าตัววิ่งตัวรูดมาด้วยกันเลยเนาะมาทั้งสองตัวนะคะ วันนี้เลยให้มาใหม่วิ่งรูดที่สี่กับห้าจับคู่สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าสามนะคะอ่ะมาแคปหน้าจอก่อนค่ะ ได้แล้วสองฮานเออสองสองสำนักนะคะฮานอยรวมสองสำนักได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ แม่ลิ้วพารวยและหมอดูเลขเด็ดเนาะวันนี้ค่ะ
เดินเข้าบ้านแล้ว
ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสวกันเลยสำหรับแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสววันนี้ วิ่งลูดบนล่างสี่กับหนึ่งนะคะ จับคู่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก แล้วก็ สี่แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะคะ ชุดกัน สามสี่ศูนย์ อย่าลืมเอาไปตัดเล่นด้วยเนาะ สามสี่ศูนย์ แล้วก็มี หนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งเก้า นะคะ อันนี้เป็นแนวทางวันนี้ของอาจารย์ไสว ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ของอาจารย์ไสวก็เข้าสองฮานอยเด้งบนล่างหนึ่งฮานอยนะคะ ส่วนตัววิ่งตัวลูดก็ มาทั้งสองตัว วันนี้อาจารย์ไสวให้มาใหม่วิ่งลูดที่สี่กับหนึ่งจับคู่ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ชุดกันมี สามสี่ศูนย์ อย่าลืมไปตัดเล่นด้วยนะคะ แล้วก็มี หนึ่งแปด กับ หนึ่งเก้า นะคะ เอฟ ซี มาต่อที่ของสุดใจพารวย วันนี้ให้วิ่งรุ่นหกเม็ดเดียว จับคู่ หก สอง หก สาม หก เจ็ด ห้า สอง ห้า สาม แล้วก็ ห้า เจ็ด นะคะ สุดใจพารวยวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานสุดใจพารวยให้วิ่งรุ่นหกตัวเดียวนะคะหกมาเนาะแต่ว่า เออเมื่อวานนี้ให้แปดมาตัวเดียวแปดตัววิ่งตัวรูดก็มานะคะแปดส่วนตัวจับคู่ก็เข้าที่เก้าสองเลขออกสองเก้า เลขออกสองเก้าล่างของนอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะ อ่ะส่วนวันนี้สุดใจพารวยวิ่งรูดหกเม็ดเดียวเหรอคะ ค่ะเพิ่งตื่นก็นั่งเล่นให้มันสวงง่วงก่อนนะคะเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้นะคะ คำแพงแกงส้มตื่นแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่ะ มาแคปหน้าจอเด้อค่ะระหว่างของอาจารย์ไสวและสุดใจพารวยวันนี้ แคปหน้าจอได้หรือยังไปต่อนะคะ สำหรับ วันนี้ได้ไปแล้วสี่สำนักเนาะสำหรับฮานอยรวมมาต่อของพ่อเกลียงกันเลยค่ะ พ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดเด่นมาที่สามหกเจ็ดนะคะชุดเน้นให้สองตัวมีสามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดชุดรองมีห้าห้า ห้าหกและห้าเจ็ดนะคะของพ่อเกลียงค่ะ ส่วนเมื่อวานค่ะของพ่อเกรียงวิ่งลูดมาอยู่นะคะมาหนึ่งตัวแต่ว่าจับคู่บอเข่าเด้อค่ะเนาะเลขหลังหน่วยก็มาค่ะมาแปดเลขออกหนึ่งแปดเนาะบนของนอยพิเศษนั่นเอง วันนี้พ่อให้วิ่งลูดเด่นสามหกเจ็ดจับคู่ชุดเน้นสามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดและชุดรองห้าห้า ห้าหกและห้าเจ็ดนั่นเอง มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวยสำหรับฮานอยรวมของแอดอ้อยพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองรองเก้าชุดวินมีศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สาม เก้าจับคู่ให้มี สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็เก้า แปดก็เน้นไปที่ห้าคู่นะคะก็คือเน้นที่ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด เก้า สาม แล้วก็เก้า แปดส่วนชุดสามตัวบน ห้า เก้า แปด แปด สอง สี่ แล้วก็สี่ เก้า สาม สี่ สอง ศูนย์นั่นเองค่ะ เมื่อวานนี้ของแอดอ้อยจับคู่ให้บอเข่านะคะ เอฟ ซี แต่ว่าชุดวินมาด้วยกันหนึ่งฮานอยนะคะเด้งบนล่างนะคะถ้าผู้ใดจับชุดวินไปเล่นก็ได้บนล่างของฮานอยพิเศษนั่นเองเนาะ ส่วนวันนี้วิ่งลูดเด่นที่สองรองเก้าเด้อจ้ะเนาะชุดวินมีศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สาม เก้าจับคู่ชุดเน้นมีสอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สอง เก้า อ๋อไม่ใช่สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สาม เก้า สาม เก้า แปดเนาะส่วนชุดสามตัวบนมีสี่คู่ห้า เก้า แปด แปด สอง สี่ สี่ เก้า สามแล้วก็สี่ สอง ศูนย์นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ ได้แล้วไปต่อเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะ สำหรับของตาปากน้ำโพนะคะฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งลูดที่ห้ากับแปดเนาะจับคู่ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่แล้วก็แปด เจ็ดค่ะ เมื่อวานนี้ของตาหลุดนะคะให้มาเจ็ดกับศูนย์หลุดค่ะบอกเขาเนาะ ส่วนวันนี้ตาให้วิ่งรูดห้ากับแปดแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่แล้วก็แปด เจ็ดเนาะแคปหน้าจอแล้วเดี๋ยวจะพาไปตามฮานอยแยกกันต่อเลย ไปต่อฮานอยแยกกันเลยเนาะ อ่ะมาเอาฮานอยแยกของเขาฝากมา วันนี้ นอยพิเศษให้รูดเจ็ดกับสี่จับคู่ที่เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด เจ็ดส่วนชุดสามตัวบนมีเจ็ด แปด เจ็ด แปด เจ็ด หกส่วนฮานอยปกติให้รูดที่เก้ากับศูนย์จับคู่ เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าชุดสามตัวบนเก้า ศูนย์ แปด เออเก้า ศูนย์ เก้าแล้วก็ศูนย์ เก้า แปดนะคะ เอฟ ซี ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดเก้ากับศูนย์จับคู่เก้า แปด เก้า เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าชุดสามตัวบนก็เก้า ศูนย์ เก้าแล้วก็ศูนย์ เก้า แปดเหมือนกันนะคะ ส่วนเมื่อวานนะคะของตาฮานอยแยกตาก็เข้าอยู่เนาะ จับคู่เข้าหนึ่งฮานอย วิ่งลูดก็มาหนึ่งฮานอยมาฮานอยพิเศษเนาะมาฮานอยแรกเลย ส่วน วันนี้ เอฟ ซี ทั้งช่องอ๋อไม่ใช่ อันนี้ของตาปากน้ำโพ ให้ดูผิด นี่ค่ะ เมื่อวานนี้วิ่งลูดของเขาฝากมาเข้าสองฮานอยนะคะ มาฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี เนาะวิ่งลูดเนาะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่ามันออกสลับตำแหน่งกันนะคะ จากฮานอย วี ไอ พี ไปออกฮานอยพิเศษนะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปด เสียละเนาะเลขมาออกสลับกันค่ะ อ่ะ ส่วนวันนี้ของเขาฝากมาเราก็ได้แล้ว มาเอาของตาปากน้ำโพกันเลยค่ะ มาเบิงฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งลูดบนล่างหน่อยพิเศษหนึ่งกับสี่จับคู่หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสี่แปดสี่หนึ่งส่วนชุดสามตัวบนหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งแปด ส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่ห้ากับแปดจับคู่ห้าสี่ห้าเจ็ดแปดสี่แปดเจ็ดชุดสามตัวบนห้าแปดเจ็ดแล้วก็แปดห้าสี่ ฮานอย วี ไอ พี ตาให้ลูดที่ศูนย์กับสาม จับคู่ศูนย์สอง ศูนย์ห้า สามสอง สามห้าส่วนชุดสามตัวบนก็จะเป็นศูนย์สามห้าแล้วก็สามศูนย์สองนั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานนะคะของตาก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอย จับคู่ก็เข้าเนาะตัววิ่งตัวลูดก็มาค่ะ มาฮานอยพิเศษนะคะเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ได้มาแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยนะคะ ของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพค่ะ วันนี้แม่เพนก็ได้แนวทางฮานอยมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วเนาะเดี๋ยว ถ้าแม่เพนได้ไปกับพี่ประหัตนะคะแม่เพนจะ ลงแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะของปูสี่สิบ ให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนทุกทุกคลิปด้วยเนาะ แม่เพนก็อาจจะเว้า กลับไปกลับมาสับสนแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะบางเทื่อมันก็หลงเว้าเนาะก็ตั้งใจสุดแล้วแต่ก็หลงแล้วก็ผิดพลาดอยู่เลยบ่อยๆเกือบทุกคลิปทุกบ่แม่นเกือบเนาะผิดพลาดทุกคลิปนะคะ เอฟ ซี บ่หลงเลขบ่หลงบ่อ่า บ่เขียนตัวเลขผิดก็เว้าผิด เว้าบ่เว้าผิดก็เขียนตัวเลขผิดนะคะ เอฟ ซี ขอโทษขออภัยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ